นะครับพี่น้อง FC อยู่ประเทศต่างประเทศนะครับพี่น้อง มาทานส้มตำกันพี่น้องพี่น้องตำไทยตำทะเลนะครับพี่น้องตำทะเลรวมมานะครับพี่น้องกลับมาจากสุรินทร์แล้วนะครับพี่น้องมีขนมจีนเปล่าด้วย หิวข้าวมาถึงแต่เช้าเลยพี่น้องทานส้มตำไทยแต่เช้าเลยนะพี่น้อง ตำไทยใส่ปูใส่กุ้งใส่ ไข่หอยแมง หอยนางรมนะพี่น้องตำทะเลรวม มีกุ้งมีหมูยอมี ปูจืดด้วยนะคะพี่น้องผักเขาอันนี้พี่น้องมาจากบ้านนอกนะเนี่ย ผักนี่ปลอดสารพิษนะคะพี่น้องพี่สาวว่าปลูก มีสลัดคอสมี สลัดคอสมีแล้วก็มีสลัดอีเนี่ยสีขาวพี่น้องที่เรากินกันเนี่ยแล้วก็มีสีม่วง น้องมีผักกระโดนด้วยนะยอดกระโดนมาด้วยนะพี่น้อง อยากทานกระโดนจริงทานกระลาบเนาะแล้วก็มีมะเขือเปราะพี่น้องนี่มะเขือเปราะกรอบกรอบนี่เขาปลูกเองนะพี่น้องนี่ ไม่มียาหรอกพี่น้องมาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานข้าวกัน มาทานข้าวกันการทำตำกันนี่ก็ อันนี้ก็คือผัดนะคะพี่น้องผัด ปลานะพี่น้องผัดเนื้อปลาใส่ ดอกกระหล่ำ เนี่ยเดี๋ยวถ้าทานส้มตำเสร็จก็มันหิวข้าวก็เลยทานส้มตำก่อนนะครับพี่น้องขนมจีน โอ้ไปนู่นหิวมากพี่น้องมันยุ่งไปงานโอ้หิวโซเลยพี่น้องเอ้ย เขาจะเป็นลมพี่น้อง มานะครับพี่น้อง FC ใส่ตั้งหลายอย่างเลยพี่น้องดูสินี่ ใช้มือนะครับพี่น้องต้องไปเอาขนมจีนกัน เอาขนมจีนมาห่อเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่น้องนี่ ง่ายกว่านะ ส้มตำโอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง หิวจัดพี่น้องอยู่นู่นไม่ได้ทานที่มันเหนื่อยทานไม่ลง อร่อยพี่น้อง แซ่บๆ เกลือ กรอบๆนะพี่น้อง ปลูกเอง กะหล่ำก็มี สลัดสีม่วงพี่น้องเนี่ยอร่อยมาก สุดยอดเลยพี่น้องกุ้ง ตอนน้ำราดน้ำอร่อยอร่อยนะพี่น้อง หอยเนี่ยหอย นางรมมาขายกล่องละ25พี่น้องให้ลวกให้ ก็มีปลาหมึกด้วยนะพี่น้องนี่ แซ่บหลายพี่น้อง เขาก็เอาอันขนมจีนนะพี่น้องมาห่อนะ เงี้ย ก็โทษขออภัยด้วยพี่น้องถ้าทานไม่สุภาพแต่มือล้างสะอาดแล้วนะคะ <laughs> นี่พี่น้องห่ออย่างนี้เลย ถ้าใช้มือก็ได้แต่เราตักช้อนอย่างเงี้ยส้อมเนี่ยส้อมก็มีนะพี่น้องนี่ อย่างเงี้ยมันมีได้น้ำส้มตำด้วยอร่อยพี่น้องแล้วก็ทานกับไอเนี่ย อร่อยมาก เลยนะ นี่พี่น้องห่ออย่างนี้เลยแล้วก็ตักไอ้นี่อย่างนี้เลย มันได้น้ำต้มตำด้วย อร่อย ทานกับข้าวเลยเนี่ย เอามาโชว์พี่น้องกัน อร่อยจริง น้องดูผักสิ เขาปลูกเองนะ งามมากเลยพี่น้อง ดูสลัดคอสเนี่ย ไม่มีขี้วัวเอ้ยไม่มียานะพี่น้องใส่ขี้วัวขี้วัวอะไรเงี้ย กรอบมากพี่น้อง พี่สาวบอกไปเอาผักพากันเก็บเป็นกระมังแล้วห่อใบตองมานะพี่น้อง เพราะว่าโอ้ยไปสุรินทร์พี่น้องเอ้ยแดดร้อนมาก แดดร้อนจริงๆพี่น้อง ไม่อยากไปหรอกเมษามีนาสุรินทร์นะสุดยอดเลยนะจะบอกให้ ขนาดมีต้นไม้ยังเอาไม่อยู่เลย โอ้ยเผ็ดพี่น้องแซ่บ อันนี้มะเขือเทศ ปูจืดนะเนี่ย ปูนี่ใครเขาลวกนะพี่น้อง เขาลวกน้ำสลบสลบ อร่อย น้องดูอะไร ยอดผักกระโดนบ้านเราเนี่ย กินมากินก็ลาบนะเยอะแยะเลยเอามาเนี่ยพี่น้องได้แช่ตู้เย็นไว้ ชอบทานมากพี่น้องเรามาทานส้มตำนี่แหละใครบอกใครทานผักกระโดนส้มตำมานี่แหละทานให้ดู <laughs> คนชอบทานผักนะพี่น้อง ขนมจีน ซื้อเข้ามานะขนมจีนนี่ นี่ ขนมจีนมีน้อยวันนี้แม่ค้าว่าหมดยังไม่ได้เอามาเลยครับคนไปซื้อยังไม่มาได้มาครึ่งเข่ง พี่น้องดูนะ นี่ กุ้ง น้ำซาบหน่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อลาบมากินนะพี่น้อง มะเขือพี่น้องดูมะเขือกรอบเนี่ย ไปตรงนี้เลย อุ้ยอร่อยจริงๆพี่น้องไม่มีคำบรรยาย ส้มตำไทยสามรสนะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆบึงข่อยม้วนผักด้วยพี่น้อง งานแต่งลูกสาวก็พี่น้องเอ้ยร้อนก็ร้อนพี่น้อง วันนี้นะพี่ ยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตำทะเลรวมแล้วก็มีตีนไก่ด้วยนะพี่น้องนี่ ตีนไก่นี่ <laughs> น้องยินเสียงที่โทรศัพท์ไปเครื่องนึงหรือเปล่าลูก เปิดโทรศัพท์เครื่องนึงไว้ แซ่บพี่น้องดู อร่อยมากพี่น้อง เหลือกรอบมากพี่น้อง กรอบเลย ยอดเลยพี่น้องเอ้ย หอยนางรม เอามาลวกให้ พี่น้องดูผักสินี่ชอบทานผักพี่น้องเอ้ย หมวนอย่างนี้แหละพี่น้องนี่ พี่น้องท่านใดที่มาแล้วตอบช้าขอโทษอภัยด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะตามตอบให้หมดทุกบ้านเลยนะพี่น้องนะ ต้องน้อยใจนะพี่น้องจะไม่ว่าญาณิศาไปไหนไม่ ไปได้ไปตามกลับมาเลย ไปสุรินทร์มาค่ะ <laughs> ไปสุรินทร์มา ไปงานแต่งลูก ปลาหมึกด้วยนะพี่น้อง มะนาว ซื้อส้มตำเจ้านี้อร่อยจริงพี่น้องไม่มีคำบรรยายเลย มันอร่อยมาก กับข้าวนี้นะเดี๋ยวก็ไปเล็มไอ้กับข้าวเนี่ยเล็มหลังไม้นะพี่น้องทานกับข้าวอีกทีนะ ไป3-4 วันพี่น้องเอ้ยไม่ได้ทานอะไรเลยทานคำสองคำ เหนื่อยพี่น้องแดดก็ร้อนงานแต่งลูกอู้ถ้าพี่น้องเห็นนะแดดเปรี้ยงๆเลย เขือเทศ อร่อยมากพี่น้อง อ่อนยอดผักกระโดนนี่พี่น้องในถาดเยอะแยะเลย ซื้อลาบมากินนะพี่น้องซื้อก้อย โอ้โหสุดยอด <coughs> เผ็ดด้วยพี่น้อง ส้มตำไทยถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยนะ โอ้เจ้านี้ตำได้ถูกใจมากพี่น้องมันสามรสนะ พี่น้องดูนี่ให้น้อยๆนี่ เรียกพี่น้อง เพียบ ให้หมูยอนะพี่น้องนี่หมูยอปลาหมึก กุ้ง หอยนางรม ปูจืด แซ่บเลยพี่น้อง พี่น้องดูกับปลูกผักงามไม่งามเนี่ยปลอดสารพิษเนี่ย เขาจะมีนั่นนะบังแดดนะพี่น้องเนาะ ไม่ให้แดดมันส่องโดนเนาะโอ้โห มันงามจริงนะเยอะมาเลยเนี่ยโชว์แค่นี้นะพี่น้องเต็มเลยเอามาห่อใบตองมา ใส่กระเป๋ามาพี่น้อง อยู่คือรถตู้เลยญาติขับรถตู้ ทำให้รถตู้วิ่ง สบายหน่อยส่งถึงหน้าบ้าน หอยนางรมปลาหมึก อร่อยพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ช้อนส้อมไว้ก่อนนะ ถ้าใช้ช้อนส้อมมันไม่ได้น้ำมันนะพี่น้อง มันไม่อร่อย เหลือกรอบมากอร่อย ลองฟังเสียงมันนะ พี่น้อง โอ้ยเผ็ดแท้ ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย ตักบนแกงเลยนะมัน มันแซ่บมากนะมัน กุ้งสดลวก เดี๋ยวให้เขาลวกก่อนนะพี่น้องกุ้งสด พวกนี้หน้าร้อนน้ำแบคทีเรียต้องลวก กินไปร้องไห้ไปพี่น้องอย่าว่าเด้ออย่าดราม่านะพี่น้อง ห้ามดราม่านะ <laughs> โอ้สุดยอดเด้อพี่น้องแม่นธรรมดาเด้อ มะเขือกรอบไม่มีคำบรรยายมะเขือ หมูยอพี่น้อง ดูสลัดคอสสิเนี่ยพี่น้องกรอบมาก แซ่บหลายพี่น้อง ตกแค่พี่น้องเอ้ยโดนอีก โอ้ยกินไปร้องไห้ไปนะจ๊ะพี่น้อง มันเผ็ด น้องดูพริกดิ เผ็ดร้ายพี่น้อง ก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะไปเล็มหลังไม้นะพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งร้อน พี่น้องท่านใดที่ว่ามาแล้วขอโทษขออภัยนะพี่น้องตอบช้าแต่ตามไปแน่นอนนะพี่น้องค่อยๆทยอยตอบให้หมดนะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับพี่น้องขอเป็นประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยคุณนะพี่น้องนะเดินทางไปไหนปลอดภัยทางภูมิสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆปังนะพี่น้อง ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ไปเล็มหลังไมค์ค่ะ
เรียกยังมาถึง
ระหว่าง074กับ702เอา074อ่ะ เอ่อ
นั่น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 
เฮงเฮงเฮงนะป่า
เท่าไหร่200อ่ะ
200
ข้าวสารเนี่ย
เอาไปคนละ6 ล้าน
สาธุ เพื่อนมาดูเดือนบนฟ้าใหญ่มากเลยเนี่ยอยู่ตรงข้ามตรงบ้านอยู่ใกล้ห้างไอคอนสยามเพื่อนเพื่อนดูนะ
พอแล้วเอากันเลยเหรอ
นี่
ขอได้บ้างสิทำปักในเลย
ใกล้ห้างไอคอนสยามดูสิเนี่ยโอ้โหนี่เดือนบนฟ้านะเพื่อนวันนี้เดือนเต็มดวง
แม่ไว้ได้ไหมที่ทำ
สวยมากเพื่อน FC
อันนี้เหรอ
ดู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 
คือกัน เขาวัดหัว
เดือนเต็มดวงวันนี้พี่เดือน
เอามันยุ่งฉัน
โอ้เพื่อนเพื่อน FC ดู อันนี้สี่แยกลาดย่านะคะพี่น้อง โอ้ลืมถ่ายต้องถ่ายอย่างนี้สิ
มึงสอบข้าง โทรหามันด้วยเหรอ โทรหาพี่อิวนะ
จ้าอนุโมทนาสาธุน้ำเจ้
จะใส่
โอ้ยอันนี้ปาก
เอาแต่บ่ายโมงบอกว่าไอ้สม
ว่าไง
สมอยู่หออยู่ร้านแล้วมัน
เพื่อน FC อันนี้เดือนบนฟ้านะ
ไอ้สมอยู่ร้านพี่ออกมาวันนี้บอกแล้วจะออกมา
มันอยู่บนไอคอนดูสิ เนี่ยตรงนั้นเป็นไอคอนสยามนะพี่น้อง
ยังบ่มี
พี่น้องดูดิโอ้โหใหญ่มากพี่น้องดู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 
ฮะ ยังบ่มี
วันนี้มานั่งทานข้าวที่ร้านน้องสาว
โอ้ยเมื่อเช้าเออไอ้น้ำเจเล็กไว้1,000เจ้าเป็นคนนับเหรียญแต่พี่นับเจ้าก็เห็นอยู่แล้วว่าเหรียญเต็มปอม
ตรงสี่แยกลาดย่าพอดีเลยเพื่อน FC อันนี้น้องสาวนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
เจ้า ไปนอนฝันละเมอบ่
นั่งนี่อันนี้เพื่อนน้องสาวอันนี้ทางนี้อันนี้น้องส้ม
แล้วเราใส่กับปูเลย
น้องส้มมาอธิบาย FC สิเออ
ไอ้คนเปิดเอาไงนะ เจ้าน่ะทีมพี่นับเห็นบ่แล้วกลับเลยแล้วบ่มีหมู่นั่ง
แล้วก็จะลงคลิปกับทานข้าวนะครับเพื่อน FC ที่ตรงนี้สี่แยกลาดย่าเห็นเด็กๆนั่งอยู่เนี่ย
เย็นเช้า
แต่แล้วกลับว่าไง
สู้ กับสู้มาเหรอ
แต่ถ่ายลงโต๊ะไม่ได้อันนี้มีหอยหวานให้เพื่อน FC ดู มีหอยหวานเผา
ตอนนี้อยู่ข่าวสารอยู่รถ
แล้วอุตส่าห์เปิดเรามาใหม่
มีส้มตำไทย มีเนื้อทอด แต่ไม่ถ่ายทางนู้นนะครับ
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
เออเนี่ยปลา
แน่นอนเลยชัวร์